hello my name is Kanthawit h a m ู u uh u ่ I am study in b i o l o g Fire s a l at a n u b a n Law School Un Unit Five บที่ห Unit Five บทที่ห h e r l our planet ช่วยราคษาของพวกเรา h e l our planet ช่วยราคษาของพวกเรา What animal can you see คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many cars are there in the picture มีรถ ยนจำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ A. r there e a n y Taxi on the street มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What is the man in a w h i t e s h i r t doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see a bus stop? คุณเห็นไป หยุดลดประจำทางใช่ไหม Newspaper นังสือพิมพ์ Butter ขวดแ a นกระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Plastic bag ถุงพลาสติก Rubbish ถับบง,ขงขยะ Bin ถังขยะ Recycle แปรรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใ,ใช้ซ้ำ Be reused เพื่อเราอ่านพวกมัน We write on this พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ is in your notebook มันอยู่ในสมุดของคุณ We put r u b b i s in the m พวกเราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic or glass พวกมันสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy water and often Ring in them เราซื้อน้ำและเครื่องลืมอื่นๆในพวกมัน They are for the market พวกมันมาจากตลาด We put our shopping in them พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal พวกมันเป็นโลหะ They are used for food and drink พวกมันถูกใช้สำหรับอาหารอาหารและเครื่องดื่ม r e c y c l ิล l ก๊ s บัตเทิขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ Reuse ส l พลาสติก g ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำพุท t ละบิชอินเดอะบินใส่ขยะในถังขยะรีไซเคิลนิวส์เพเปอร์แบล็หนังสือพิมพ์ นำมาใช้ใหม่ดีเซ็คเแคนแปนลรูกกปกระป๋องนำนำใช้ใหม่ไว้อนทูไซออปเปอร์เขียนกระดาษทั้งสองหน้าเซฟวอเตอร์ประหยัดน้ำเมรีเซ็คเคิลแกลาสบัทเทอร์แอนด์แคนเมีแปลรูป ขวดแก้วและกระป๋องนำมากับมาใช้ใหม่ What do you do to h e l p our planet? คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I recycle glass b o t t l e ฉันแปลรูปขวดแก้วและนำกลับมาใช้ใหม่ I put ทธล b i s h อินเดบินฉันใส่ขยะลงในถังขยะ อาบน้ำแถบกลอกน้ำาอลิติกซิตีไฟฟ้าสวิต์อ้อมปิสวิตช์อันอันนอันปั๊มถอดปั๊มแทนพืชปลูกคันดาวตัดทอนตัดตัดทิ้งเดือตีสกปรกคลีนสะอาดคลียนยูทีท บั r n เทินอ้อมเดอะแท็บ้งความสะอาดฟันแต่ปิดก่อกน้ำแฮ a อา o ช e วอาบน้ำด้วยฝั่งบัวโดนแฮบบัตรไม่อาบน้ำในอาบอาบน้ำรีไซเคิลเปเปอร์แปลรูปกระดาษแล้วนำมาใช้ใหม่อันปั g เดอะทีวีถอดปักทีวีสวิตอ้อมเดอะไลท์ปิดไฟโดนคันดาวทีอย่าตัดต้นไม้อ s k แอนอันเซอร์ w ิชยูอ u r พาร์เนอร์ามและตอบกับคู่ของคุณโดนโท o เอาไว้รักบิชอย่าทิ้งขยะเซฟพลาสติกแมกประหยัดการใช้ถุงพลาสติกโดน t ท r เ w a ไว้แคนอย่าทิ้งกระป๋อง Turn off l อ g ไลปิดไฟแ a นทรีป e ลูกพืชดีเซลโค l ปเปอร์ กระดาษ recycle you can save the forest คุณสามารถช่วยป่า it make your school dirty มันทําให้โรงเรียนของคุณสกรปรก you you can save e l e c t r i c t y you คุณสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้า h e y make The air queen มันทำให้อากาศสะอาด You can reuse them สามารถใช้ซ้ำได้ Don't r o do away r u m i s h because it makes your school dirty อย่าทิ้งขยะเพราะมันจะทำให้โรงเรียนของคุณสกปก my, my resolution ความตั้งใจของฉัน ไอเนี to h e l the planet ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก I'm going to recycle g a s b o t t l e ฉันจะใช้ขวดแก้วซ้ำใหม่ I'm going to throw rubbish in the bin ฉันจะทิ้งขยะลงถังขยะ I'm going to write on paper. ฉัน,นเขียนกระดาษทั้งสองหน้า w h e n I clean my teeth. เมื่อฉันทำความสะอาดฟันของฉัน I'm going to turn off the tap. ฉันจะปิดก๊องน้ำ I'm going to save water. ฉันจะประหยัดน้ำ I'm going to recycle cans. ฉันจะไปรูปกระป๋องแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ What are you going to do? คุณกำลังจะทำอะไร Can d o s o m e small thing at home t o o u r t o h o l e o u r s แผนกทำบางสิ่งบางอย่างที่บ้านเพื่อช่วยโลกเรา He switch off light like when he wip the room. เขาปิดไฟเมื่อออกจากห้อง He does not w i t h the f i s h open. and he always unplug TV and computer. เขาไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้และเขาจะถอดปลั๊กทีวีและคอมพิวเตอร์เสมอ He know that when they are on standby they also use some a u t i t i c city เขารู้ว่าเมื่ออยู่ในโหมดเตรียมพร้อม พวกเขาก็ใช้ไฟฟ้าด้วย He also turn o n the tap when he is not using water เขาปินก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้น้ำ He have a shower not a bath เขาอาบน้ำด้วยฝั่งบัวไม่ไม่ได้ใช้อาบน้ำ he เริ่แบบเริแบบ to reuse t h i n g to เขาจึงได้ว่าจะนำสิ่งต่างๆกลับมาใช้ใหม่ด้วย h e u s e glass bottle and plastic bag again เขาใช้ขวดแก้วและถุงพลาสติก ซ้ำอีกครั้ง10% of the Earth's so, u r f a c e is l a n forest. หของโลกคือป่าฝน l a n f o r e s t are very important to our planet. ป่าฝนสำคัญมากๆสำหรับโลกของเรา They are home to lot of animals. เป็นบ้านของสัตว์ต่างๆมากมาย Monkey Snake and Bird and Butterfly Live in Rainforest ลิงงูมดนกผีเส ok ื้อต่างอาศัยยุนในปาฝน Lots of food come for Rainforest อาหารมากมายมาจากปาฝน Some e x a m p l e are ขคด โคโค่ช็อกโกแลตคอฟฟีแอนบานาน่ะตัวอย่างเช่นช็อกโกแลตกาแฟและกล้วยติงวียูสเอวีเดย์ไลฟ์เทปเปิลแอนซัมม์วัซีนโอเซลคัมฟอร์เลนฟอร์เรสต สิ่งต่างๆที่พวกเราใช้ทุกๆวันเช่นกระดาษและยาต่างๆก็มาจากปา่าฝน (Rainforest) Help to make the air clean too ปา่าฝนช่วยทำให้อากาศสะอาดเช่นกัน (Vonia Vonia Vonia) Rain f o r เ s ส s ์บั o ซั e e ี e ปิลอาครับ t ิ n g ด o w n trees in the forest พวกเราจำเป็นต้องมีป่าฝนแต่คนบางคนกำลังตัดต้นไม้ในป่าฝนต่างๆ We choose save our r a i n forest พวกเราควรจะอนุรับ รักษาป่าฝนของพวกเรา We live in Leeton but we do not like it ียร์พวกเราอาศัยอยู่ในเมืองเลตันแต่พวกเราไม่ชอบที่นั่น It's not a very nice town มันไม่ใช่เมืองที่ดีนะ r e is a lot of r a b i s h in the street and in the park because we do not we do not put it in, in the bin. มีขยะมากมายบนถนนและในสวนสาธารณะเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไม่ใส่ขยะในถังขยะ We do not save water and in Summer we sometimes have no water in our home. พวกเราไม่ไประหยัดน้ำในฤดูร้อนบางครั้งทำให้พวกเราไม่มีน้ำใช้ในบ้าน We do not plant t r e e and it is a way on way hot พวกเราไม่ได้ปลูกต้นไม้ และมันทำให้อากาศร้อนตลอด We do not recycle paper g a ร์ก c a ก๊ e b e c a u s e คอสบ e คอ e เดอ e าร์ e c ร c ซีคันดินเพราะเราไม่ได้ไปรูปกระดาษแก้วและกระป๋องเพราะว่าไม่มีถังขยะสำหรับ r e ไซเคิ and near the town it there is a big mountain farm land และใกล้เมืองก็มีกองขนาดขยะใหญ่ it is getting bigger every day มันใหญ่ขึ้นทุกๆวัน but now he but now we are going to be green we are going to make l a t อนนิสเแต่ขณะน,นี้เมืองพวกเราจะมีจะเป็นสีเขียวพวกเราจะทำให้เลตันดีขึ้น